สรุปข่าวรอบสัปดาห์เทศบาล Muang Thachang นายธวัชชัยจันทกิจรองนายกเทศมนตรี Muang Thachang นางสาวจุฑามาศพลสงคราม ประธานอสม และนางสาวสุภาวดีโกศล ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ประชุมร่วมกับคณะกรรมการอสม ในการเตรียมจัดงานราตรีอสม เทศบาล Muang Thachang ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ โดยจะมีพิธีเปิดงานเวลา ยี่สิบ นาฬิกา โดยนายธนพลกิจการ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานเปิดงานในครั้งนี้ด้วย และในวันพฤหัสที่ผ่านมามีการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญสมัยแรกครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีนายเฉลิมพลศักดิ์คำนายกเทศมนตรีเทศบาล Muang Thachang เสนอญัตติต่อสภาในการพิจารณาจ่ายเงินขาดสะสมเพื่อดำเนินงานตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ซึ่งได้แก่โครงการขยายเขตน้ำประปาบริเวณถนนลักษักชมูลซอย สองทับหนึ่ง หลังค่ายตากสิน ชุมชนย่อยที่ แปด หมู่บ้านนพเก้า ชุมชนย่อยที่ เจ็ดและโครงการวางท่อน้ำเหวี่ยงเกาะกลางถนนลัดศักดิ์ชมูล นายเฉลิมพลศักดิ์คำนายกเทศมนตรีมอบเงินบริจาคจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทที่มีผู้ป่วยและญาติผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงินที่มาบริจาคเป็นค่ารักษาโรคสะเก็ดเงินให้กับนายกิติชุติพินโยกุลรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแก้วเป็นตัวแทนโรงเรียนรับมอบเพื่อสมทบทุนสร้างโรงอาหารให้กับเด็กนักเรียนที่โรงเรียนบ้านแก้วเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม นายเฉลิมพลศักดิ์คำ นายกเทศมนตรี Muang Thachang ขับรถตระเวนออกตรวจความเรียบร้อยงานที่มอบหมายในพื้นที่รับผิดชอบแต่ละจุดอาทิสถานที่ออกกำลังกายริมบ่อบำบัด เกาะกลางถนนลักษักชมูลและบริเวณถนนสุขุมวิทสี่แยกเขาระยา เพื่อสร้างภูมิทัศน์ที่สวยงามให้กับพี่น้องประชาชน จากนั้นเดินทางลงพื้นที่พร้อมนายชัชพลเหล่ามีสุข รองนายกเทศมนตรี และนายอดิศักดิ์เกณิกานนท์ผู้อำนวยการกองช่าง ร่วมวางแผนเพื่อเตรียมการปรับปรุงบ่อบำบัดน้ำเสียหมู่บ้านการเคหะ โดยได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี ในการนำรถแบ็คโฮมาขุดปรับสภาพก้นบ่อและขอบบ่อให้มีประสิทธิภาพในการใช้งานต่อไป หัวหน้าฝ่ายปกครองเทศบาล Muang Thachang นำเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย บริการฉีดล้างถนนบริเวณหน้าบ้านเลขที่ ยี่สิบห้าทับหกสิบแปด หมู่ ห้า ภายหลังเสร็จสิ้นการดำเนินงานทำร่องระบายน้ำใหม่ และบริการฉีดล้างถนนทำความสะอาดเส้นทางสัญจรให้กับพี่น้องประชาชน บริเวณหมู่บ้านการเคหะ จันกระจ่างซอย หก ซอย เจ็ด และซอย แปด นายธวัชชัยจันทกิจและนายชัชพลเหล่ามีสุขรองนายกเทศมนตรีเทศบาล Muang Thachang ลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านพรพิทักษ์หลังจากได้รับคำร้องเรียนเรื่องท่อระบายน้ำอุดตันจึงได้นำกำลังเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยขุดลอกทำความสะอาดให้กับพี่น้องประชาชน
ตันมาเป็นปีแล้วค่ะ
แล้วเอ่ออยู่กันยังไงอะคะ
ก็ ค่อยๆมันแล้วมันก็ค่อยระบายไปอะค่ะ
คือระบายแต่ช้าอย่างเงี้ยเหรอคะ
ช้า ทราย
อ่าฮะ
สาเหตุก็เข้ามาต่อเติมบ้านเขาเอาทรายมากองหน้าบ้านนะคะเวลาฝนตกน้ำก็เข้าไปก็ ใจค่ะ <chuckles> ใจที่เทศบาลมา
อือฮึ
ทำความสะอาดให้อะค่ะ
แล้วพวกชาวบ้านบ้านหลังอื่นเนี่ยเขาได้รับความเดือดร้อนเหมือนกับพี่ไหมอะคะ
ก็เหมือนกันนะคะ
อือฮึ
แถวข้างล่างนี่น้ำไม่ไม่ไหลเหมือนกันนะคะ ก็ลำบากเหมือนกันเวลาฝนตกมาน้ำท่วมบ้านค่ะ
แล้วร้องไปที่เทศบาลนานหรือยังอะคะ
ไม่นานนะคะอาทิตย์กว่าๆก็ลองมา
พี่พี่ทนมาเป็นปีเลยเหรอคะ
ค่ะ <chuckles> มันค่อยๆไหลอะค่ะตอนแรกอะทีนี้มันตันมากมันไม่ไปแล้วอะค่ะ
นายเฉลิมพลศักดิ์คำนายกเทศมนตรี Muang Thachang และประธานคณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพเปิดประชุมโดยมีนางสาวสุภาวดีโกศลผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมประธานอนุกรรมการกล่าวรายงานถึงความก้าวหน้าโครงการต่างๆที่ได้รับการสนับสนุนเงินงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพ ในการปฏิบัติภารกิจดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาล Muang Thachang ได้แก่โครงการด้านสุขภาพของผู้สูงอายุประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โครงการลอกต้อกระจกและอีกหลายโครงการที่ทำให้พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ค่ำคืนแห่งความสุขสนุกสนานของอาสาสมัครชมรมอสมเทศบาล Muang Thachang เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานายธนพลกิจการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีให้เกียรติเป็นประธานในการเปิดงานราตรีอสมท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นกันเองและอบอุ่นไปด้วยพี่น้องอสมทั่วจังหวัด และการจัดงานในครั้งนี้กลุ่มอสมเทศบาล Muang Thachang ได้รับการสนับสนุนเงินจำนวน สามหมื่น บาทจากกลุ่มทุนมังกร ห้าพัน บาทจากนายธนพลกิจการและ สามพัน บาทจากเสี่ยหนูเพื่อใช้ประโยชน์ในการดูแลสุขภาพอนามัยของพี่น้องประชาชนต่อไป